อีกพิกัดหนึ่งนะคะ เป็นภาพการแบ่งปันความห่วงใยถึงชาวชุมชนสะพานปลาท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ ลองดูภาพนี้กันก่อนนะคะ ภาพพิกัดการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือในชุมชนค่ะ จุดนี้มีเด็กๆ มีกลุ่มผู้ปกครอง ซึ่งเป็นแรงงานเพื่อนบ้านอาศัยอยู่นะคะ ตลอดช่วงที่ผ่านมามีความช่วยเหลือดูแลกันส่งมาเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดคุณศรขวัญอาสาสมัครมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กก็นำอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 แล้วก็ของจำเป็นไปมอบให้กับเด็กๆ และผู้ปกครองที่นี่ค่ะ เป็นภาพความห่วงใยที่บรรทุกมาเต็มคันรถนะคะ มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นมขนมต้องมีเพราะว่าเด็กๆมีเยอะค่ะ ทั้งหมดนี้ถูกจัดเป็นชุดเป็นถุงให้ง่ายต่อการแจกจ่าย เป็นภาพการทำงานร่วมกับสำนักงานสะพานปลาสมุทรปราการนะคะ ประสานความร่วมมือกับชุมชนค่ะ ซึ่งที่ชุมชนสะพานปลามีทั้งคนไทยแรงงานเพื่อนบ้าน ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเดือดร้อนกันหมด โรงงานต้องปิดชั่วคราว การแจกจ่ายของจำเป็นเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะคะ นอกจากนี้น้องๆ แกนนำเด็กๆ ในชุมชนสะพานปลายังมีส่วนช่วยในการดูแลชุมชนค่อนข้างเยอะค่ะ เรื่องหลักคือน้องเขาทำสื่อต่างๆนะคะ บันทึกเสียงทำคลิปวิดีโอเป็นภาษาไทยภาษาเมียนมา แจ้งข่าวให้คนในชุมชนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เนื้อหาหลักๆ เป็นการแจ้งเรื่องการป้องกันตัวเอง การกักตัวในบ้านระหว่างรอการรักษาหากติดเชื้อ เพื่อให้ทุกคนในชุมชนปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ
ช่วงโควิดคนในชุมชนตกงานกันเยอะค่ะ จากการแบ่งปันจากมูลนิธิก็ทำให้ ในชุมชนเรามีความสามัคคีมากขึ้น มีความสุขขึ้น และ ดูแลสุขภาพและสุขอนามัยของคนในชุมชนมากยิ่งขึ้น ช่วงโควิดเราจะสู้ๆด้วยกันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าเด็กๆผู้ใหญ่ได้กับเขาได้กับหมดทุกคนนะคะ
ใจดีมากๆเลย แล้วก็ผู้ใหญ่ ใจดีด้วยขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ของส่งไปถึงผู้ให้ว่าสุขใจแล้วนะคะ ได้รับคำขอบคุณแบบนี้ชื่นใจไปตามๆกันค่ะ